ครับ สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวฝาจอรุ่นใหม่นะครับ ไปนะครับ หมวดทีวีเหมือนเดิมครับ ตัวนี้คุณสมบัติของตัวนี้ นี่นะครับ จอจะกว้างกว่านะครับ กดปุ๊บ หก สี่เอียว นี่นะครับ เปิดครับ หก สี่เอียว กดครับ นี่นะ สี่ห้าสาม ชัดเจนนะครับ รุ่นนี้จะชัดเจนมากเลยนะครับ สี่ห้าสาม นี่นะครับ นี่ครับ หกห้าสาม นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ จะดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ราคาตัวนี้ก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ สามสามสี่ นะครับ อ่า นี่นะครับ สามสามสี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลินให้ดู นี่นะครับ เอาเราลินได้นะครับ ลูกไปไหนเราก็รู้นะครับ นี่นะครับ โอเค ชัดเจนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับ ถ้าสนใจไงก็ทักเข้ามานะครับ คุณสมบัติข้อดีของตัวนี้ก็คือ จอมันจะกว้างและมันจะชัดกว่าครับ ชัดกว่าตัวเดิมนะครับ เอ่อ วัสดุมันคนละอย่าง โทรศัพท์ตัวนี้จะแพงกว่านะครับ แล้วก็ระบบข้างในต้องเปลี่ยนใหม่ครับ จะทันสมัยขึ้นนะครับ โอเค แต่ระบบชาร์จยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปครับ นี่ครับ รูเข็ม นี่นะครับ ขยับขยับให้ตรงนี้เป็นสีแดงครับ นี่นะครับ ไปชาร์จไว้ไฟบ้าน ถ้าตัวเก่าอ่ะจะชาร์จไว้สามชั่วโมง ตัวเนี้ยสองชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ลูกค้า ถ้าท่านอื่นสนใจก็นี่เลยครับ บอกว่าเป็นตัวฝาจอต้องเป็นบอกเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ไอ ดี LINE แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะนะครับ ก็มาถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ